สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Title ผบ.
พูดอยู่แล้วอยากตึงตึงมากแต่ไม่ใช่มาตึงเรื่องนี้
ตร. นะครับ
เองเยอะเลยอยากกด
พี่จะลองเล่นมีดกับผมไหม
มามามา
โอ้อยากจะเล่นไม้เป็นมีดซะงั้น
มาพี่เล่นด้วยมา
โอ้ยพี่1-1อยู่เว้ย
เออเล่นให้หมด
งั้นเรายัด
เฮ้ยไม่
หัวส้มพี่เรายัดหัวส้ม
ไม่ไม่เล่นละ
1-1อยู่พี่เข้าใจไหมพี่คำว่า1-1อะ
ไม่แทงผมหน่อยได้ไหมแทงผมหน่อยได้ไหมพี่ ครับ
มาพี่เจสันมา1-1ไม้มา
ไปไปไปเอาชุบก่อนชุบก่อน
หลายรอบแล้ว อืม
เขาบูนไม่เป็นเขาบูนไม่เป็น
อืม อืม แทงผมหน่อยได้ไหมตัวบั๊ก เดี๋ยวพี่ ครับ ถูกต้อง ฮัลโหลพี่ พี่แทงผมหน่อยพี่ตัวผมบั๊กอีกแล้วอะ ตัวผมบั๊กอะ
ผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยว
ตัวผมบั๊กแทงให้หน่อยได้ไหม
ผมจะ 1-1ไม้
ชุบให้หน่อยชุบให้หน่อย
โอ้พี่แป๊บนึง
ชุบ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 
แป๊บนึงพี่จ้าผมชุบก่อน
อ๋อแย่งกันชุบอีก แย่งกันชุบทำไม
เดี๋ยวผมจัดให้พี่แน่
มา
สดใครสดมา
1-1ไม้อยู่พี่จ้าขอ1-1ไม้ก่อน
มามา
โอ้ น่าสินเกรดเอแล้วผมอะ
เป็นไงพี่ชายหัวแข็งโป๊กอ่ะ ผมคือไตเติ้ลเก่งอาวุธครับพี่อะ <laughs>
เอ้าตกลงจะเล่นไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่น้องมึงโปรอะไรอย่างเงี้ย
อะไรของเองวะน้อง
อุ้ยพี่ไม่โปดูคลิปได้
มันเป็นอะไรของเอง
อ่ะแก้มือได้พี่แก้มือได้
เล่นแล้ว
มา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 
อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวจะมาเต็มหัว
เว้ยเกือบ แหลกแหลกไม่ทั่ว อย่างมันอะ
เอาใหม่ เอาใหม่
โอ้ย
ไม่ไม่เองไม่ใช่แล้วน้อง
ชุบกันชุบกันอ่ะชุบกัน
เออเองไม่ใช่แล้วน้องแปลกๆแล้ว
<coughs> แปลกตรงไหนอะพี่
สวยสวยพี่สวย
ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เขาช่วยพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปซื้อ ผมซื้อเพนซื้อก่อก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวผมมาเอาจริง ผบตรเถื่อนครับ
โอ้คิดถึงพี่เอิร์ธก็ไม่ได้เนาะ
มาพี่ชายอยากเล่นกับของคนมีของเหรอ
มาเดมามามา
ยุบไปดิ
เอ็งกล้าหรือเปล่าเอ็งกล้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละเอ็งกล้าหรือเปล่า เออดิดครอบครัวก็มา เอามีผมไปไหนอะ
ไม่คือเองไม่ใช่ละ
มาดิมาอยากลองกับคนมีของเหรอ ผมเล่นผมไม่ได้มี
คือเองไม่ใช่แล้ว
มาเดมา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 เอ็งมาเอ็ง
ผมแค่ฝึก โอ้ถ้าพี่เล่นกับผมพี่ก็แพ้อะไม่เอาผมไม่เล่นกับคนกากผมเล่นกับพี่เจสันดีกว่า
เอ้าเอ้าเอ็งยังไม่ไหวอะพี่บอกคน
ไอ้เหี้ยไม่มีเกาะอะมันเปลืองอะ
ลองมีของอีกแล้ว อ่าอร่อย สดชื่น มาก็จะหนึ่งหนึ่งมากับผมมา
มามามา
ไม้นะพี่อะ
ได้ได้ได้
พี่ใจจะเล่นมีดเหรอ
ได้หมดไม้มีดอะไรก็ได้
มาไม้ก็ได้
ไม้ใช่ไหม
ฮะ โอ้กูให้ขอให้กูไม้เดียวเลยว่ะ กูว่ามันแปลกๆนะว่ะ ขอโทษที่พูดคำหยาบครับ โอ้ยพี่ก็ตึงเกิน มามามา ไปลุงไปกันลุง
ไม่เดี๋ยวไปกับเดมอน
นี่รถผมคันนี้เลย
ไปพี่เจสันพี่เจสันไปด้วยพี่เจสันพี่เจสัน
เดมอนคันไหนไปด้วย
คันนี้ขึ้นมาเฮ้ยแป๊บนึงพี่ ขึ้นมา
รัดเข็มขัดแล้วค้า
มันอยู่นู่น
ไปเลยไปเลยไปเลย
Let's go let's go
Let's go
ไม่ไอทิว
เคสแรกของ สี่ทุ่ม 51ไปกันต่อ
เพื่อน
เดี๋ยวจะไป training กันเหรอ
เออไปไหม
ไป
Training เซิร์ฟอะไรอ่ะ training ประเทศอะไรอ่ะพี่
โอ้คันนี้ชิวโอ้ชิว เดี๋ยวไอดีมอนไม้แรกโอเคปะ
ขอไม้แรกเฮ้ยไม่ใช่
ดีมอนไม้แรกเองครับ
เดี๋ยวเดมอนมาแรก
ให้หนูทำเคสบ้างลุงสอนหนูทำหน่อย
ได้
ทำคดี
นับหน่อยนับหน่อย
5 4 3 2
ยิงครับยิง
ไม้แรก
ใจเย็นใจเย็นอย่าแย่งกันอย่า
นี่ไงแตกแล้ว
ลังขวาลังขวาลังขวาแตก
แย่งกันอย่า
หน้าซ้ายแตกหน้าซ้ายแตก
จะบัมมันทำไม
เหลือโอเค
เดี๋ยวหลังขวาเดี๋ยวหลังซ้ายให้หลังซ้าย
เหลือหน้าซ้ายป่ะ
หลังซ้ายไม่แตกเว้ย
แม็ก เดมอนใจเย็นเดมอนค่อยๆขับ
เฮ้ย
เพื่อนเทรดรถแน่เลย
มันจะมีเพื่อนเหรอ
เอาดิพี่ หลังซ้ายแตกหลังแตกหมดเหลือหน้าขวา หน้าขวาแตกแล้วรอยังบึ้มรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยังหลังซ้ายบึ้ม ไอ้นั่นได้สองอ่ะเนี่ย
บึ้มแล้วบึ้มแล้วบึ้มแล้ว
สวย ไอ้นั่นได้สองอ่ะ
ลงรถลงรถ
ถอดเข็มขัดแล้วค่า
ลุงสอนหน่อย
ไปให้ ใส่กุญแจมือก่อนคนนึงใส่กุญแจมือก่อนคนนึงแล้ว
เองทำเป็นแล้วไม่ใช่เหรอ ใส่แล้วเองทำเป็นแล้วไม่ใช่เหรอน้อง ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วใส่สองครั้งเลย
อ้าว
เขาวิ่งอะยิงเขาดิเออ
ยิงอะไรยิงอะไร
พี่อยู่บนรถพี่ยิงไม่ได้
เดี๋ยวพารถให้นะครับ
ไอ้คอนหน่อย
อันนี้คือ
เช็ค
พี่พา
ยิงลงรถได้เลยเหรอครับ
รถก่อนเช็ครถก่อน
เช็ครถก่อน
อะไรนะครับ
อันนี้ยิงลงรถได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับยางแตกหมดแล้วในรถไม่มีอะไร
ฮะ
ยางแตกหมดแล้วครับ
อันนี้คือยิงบนรถจะ สามารถยิงได้ครับแต่ถ้าคุณลงรถและอยู่บนรถยิงไม่ได้ครับ
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพารถให้นะครับ
ขออนุญาตคุณตัวนะครับ
ไม่ค้นรถก็
รถไม่มีอะไรเลยพี่ ขออนุญาตพารถนะครับ โอ้เคสแรกของ
มี สายไฟสองเส้นอะ
ยางมันเหลือ
เออ
แค่ล้อหน้านี่
หมดแล้วครับ
ตำรวจ
หมดแล้วครับพี่หมดแล้วครับ
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับพี่
ใช่ครับ มันเหลือยางนี้ป่ะพี่
หรือว่าพี่เห็นมันบั๊กหรือเปล่าพี่
พี่มันเหลือยางอะไรป่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่หมดแล้ว
ใต้ท้องรถนะพี่ยางอะไรอยู่ใต้ท้องรถ
อ๋อ
ไม่พาวได้ไหมเนี่ยมึงอะ
มันพาไม่ได้
ไม่
สายไฟสองเส้น
ขออนุญาตนะครับ
รถแรงไหมครับ
ประกันไหมครับ พี่สาว
โหลพี่ทำให้อีกก็ได้นะ
ครับ
ประกันไหมครับ
ปะ
ประกันครับประกัน
กี่นาทีครับ
หนูซื้อไม่ได้อะหนูเข้าเวรอีกแล้วมันซื้อไม่ได้
แล้วโดนกี่คือโดนกี่นาทีครับ
20 นาทีครับ
โดน20ครับประกันได้เหลือ10 นาทีครับแต่ถ้าสมมุติไม่อยากให้เจล
เอา
มีมาตรการครับร้องเพลงช้างหรือเพลงอะไรก็ได้ครับ
ไม่ได้เราพารถเข้าไป
ช้างช้าง
เออ
แล้ว
อ่า
ช้าง อ๋อไม่ได้แล้วเหรอ
เออเออเออไม่ได้เออได้ได้โอ้
แต่เขาช้างช้างช้างไปแล้วนะ
ก็ตำรวจพูดแล้วอ่ะ
เออช้างช้างช้างได้อ่ามา
เออ พูดแล้วห้าม
เดี๋ยวไปส่ง
ช้างช้าง
เกินคำ
เดี๋ยวไปส่ง
ช้างไง
ร้องให้จบ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
เฮ้
โอเคครับ
ปกติเพลงช้างเขาร้องสองรอบครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ <laughs> ร้องอีก
นั้นร้องเป็นเพลงอื่นได้ไหมครับแบบที่ไม่ใช่เพลงช้าง
เพลงเป็ดเป็ดเป็ดกับกับ
ไปไหนแล้ว
ฮะ
เป็ดกับกับ
ดาวหางฮันเล่ครับดาวหางฮันเล่
เป็ดอะ
ดาวหางอันเล่
โอ้ย หนูร้องเพลงดาวหางไม่เป็นอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
อ๋ออันนี้อะไร
เพลง
เอาดาวไม่มีหางอะไร
รถไฟปูนปูนอะ
ฮะ
รถไฟปูนปูน
รถไฟบนฟ้า
รถไฟ
รถไฟบนฟ้าก็ร้องไม่เป็นร้องแบบแค่ได้แบบได้แค่ท่อนเดียวอ่ะ
เออขอโทษครับที่เลย รถ
เอออ่ะเอาท่อนเดียวเอาท่อนเดียว
รถ ลาเรื่องเดียวนั่นเนี่ย
จัดเลยจัดเลยจัดมา
แค่มองตาฉันพิศวงเว
โอ้ย
จะพาไปเวกเวที่มีท้องทะเล
<laughs>
โอ้ย
จบ
โอเคไป
ลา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 
พอเหอะ
ให้เขากี่นาทีอ่ะ10เหรอ
ไม่
ไม่ต้องเจลไม่ต้องเจลปล่อยเลย
เดี๋ยวไปส่งเขาด้วย
พี่ออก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  ออกสิพี่
ไปส่งเขาด้วยเหรอ
เออไปส่งเขา
ใส่บินไหมยังปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยถอดเลย
พี่หน่อย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันอม
ร้องเพราะมากเลยครับพี่ผมขออนุญาตปล่อย
ขอบคุณครับ
ไป
โอ้ยกูบอกอุ้มกูไอเวน
โอ้โหเอาสาว
ชั่วไอ้ชั่วจริงๆเลยวันนี้ไออันนี้ไปฟ้อง บางโจ๊กเลย
โหลผบ.ทิวคะผบ.ทิว
อ๋อพี่ผมยังไม่ขึ้นรถเลย
เอ้ยเงียบก่อนดิอย่าเพิ่งคุยกัน
โดนเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งค่ะ
ยังไม่ได้ขึ้น
อ่ะ ครับเดี๋ยวไปหารอแป๊บนึงนะ
อ๋อมันเหยียบ
ตอนนี้
ไม่อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยพี่จอดรถ
เขาเรียกพี่ดิวว่าผบ.ทิวค่ะ
ไม่เห็นตัว
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ๋อเห็นแล้ว
รัดเข็มขัดแล้วค่ะ
ตัวเขาวาร์ปมากเลยพี่ <coughs> มาตรการสำหรับคนนอนดึก
อยู่ไหนไปไหนต่อ
ไปส่งสอนอดิเดี๋ยวกูจะไปเทรนนิ่งนะ
โอ้ผบ.
ผบ.ครับไปด้วยได้ไหมครับ
มาดิ
รีเจซี่หรอหรือสตาร์
สตาร์
โอ้ไม่มีตังค์อะดิ
สวัสดีค่ะ
ใครล่ายังไม่ได้ว่า
สวัสดีค่ะ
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 เก็บรถเลยเก็บรถเลย
ตำรวจตำรวจกลัวนะเนี่ยตำรวจกลัวนะเนี่ยกลัวนะเนี่ยตำรวจกลัวนะเนี่ยตำรวจกลัวนะเนี่ยเดี๋ยวจับหมกเข้า
เอาเขายิงผมเมื่อกี้
น้องเขาไม่เหม็นปากเลย
เว้ย
ยิงผมป่ะ
อันนี้บูลลี่นะเนี่ยขอยัดจับนะเนี่ย ไม้ผมมันคือไม้อนาคตพี่ดู
ชี้ว่าเทนนิ่งเข้าดิสไปดิ
ถอดเข็มขัดแล้วค่ะ
พี่อยู่ไหน
เจอครับทุกคนเจอ
ครับบ๊ายบายครับ
มีขึ้นมา
บอลลอนชี้มา
มีขึ้นมามีเขาขโมยจักรยานมี
โอ้ผมโดนชน ตบ
ผมมีกูจะได้จักรยานคืนไหมเนี่ยโอ้ย
พี่ดิมหลอน
อะไร
เออพาผมไป
กำลัง
ผมไปแล้วนะผมนอนละ
โอเค
เดี๋ยวไป
โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับดูกันเยอะๆนะครับดูอย่างเดียวไม่สนุกนะครับต้องกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วชูมา ขออนุญาตกด